นี่แหละ
นี่เลย
signature ของเรา ใส่ลำไยลงไปตาโล่ใช่ไหม
เอา เออ
มันมัน ตำส้มลำไยแบบเค็งๆนะเนี่ยนะ ห่วย วันนี้ได้อะไรนะครูบา
ได้ลำไยตำ
ฮะ
ลำไยหันตำ
ลำไยลำไยตำ
ตำส้มลำไย
ใช่ใช่
แมนใช่
แบบเค็งๆเลยใช่ไหม อ้าวไหนมาดูก่อนสิ
นี่
ลำไยแบบเข่งๆครับอันนี้เราปอกมาแล้วใช่ไหมหนุ่ม
ใช่เราปอกปอกเปลือกมาแล้ว
ไส้
ฮะ
ปอกเปียกมาแล้ว
ปอกเปียกมาแล้ว
ใช่
ใช่ไหมทรงกฎฮะ
ไส้ ไส้
อืม ลำไยนี้คือเราปอก
บอสตำ
ปอกเอาเปียกออกมาแล้ว
ใช่เราปอกเปียกออกมาแล้ว
เอออันในโค้กมีอะไรบ้าง
ในโคกมีพริก
มีพริก
กับกระเทียม
มีเทียม
กระเทียมโทน
กระเทียม
กระเทียมโทน
อืม เอา ใส่อะไรลงไป
ใส่ผงนัว
แล้วก็ใส่ผงนัวแบบเน้นๆลงไปครับ
นัวๆเน้นเน้นเน้น
อืมมันเน้นจริงๆนะวันนี้นะอืม
เน้นมากแล้วก็ใส่บักเขียเลียนเอา
บะเคียเลียน
มะเขือเทศ
เออเคียเลียน
สีเทศ
เขียเทศอ่ะบอสอย่าเฝ้าตำเนี่ย อืมใส่ มะเขือเทศลงไปก่อน
สีเทศ
อืม เอา
จะเทศเหมือนพระไหม
ไม่มี
อืม โอ้ถ้ามะเขือมันเทศนี้ผมก็ไม่อยู่นะซิกนะ
<laughs>
ผมวิ่งเลยนะ
ที่จะไปไหน
ต้องหลอกแน่ๆเลยอืม เอา เขือเทศ
เอามะเขือ
ที่จริงมันมีบะเขือเครืออีกนะ
ใส่มะเขือเคีย
อืมเขียเคีย
ที่เคีย
อืมอ่ะแล้วก็หยอดน้ำปลาร้าลงไป
น้ำปลาร้า
รสชาติหอมๆเลย
อืม เป็นไงบล็อก
ดีเลย
ดีเลย
นี่
อืมเอา
เอาหยั่วให้มันเข้ากันเลย
ยั่วยั่วยั่วยังไงยั่ว อืม
อุ้ยน้ำปลาร้าเหี่ยใส่ส่งฉัน
ไม่เป็นไรมันเป็นซิก
โอ้ย
อืม
ทำไงเนาะ
อ่ะใส่ signature ลงไปเลย นี่แหละ
นี่เลย
signature ของเรา ใส่ลำไยลงไปเลยโอ้ยิ่งน้อยยิ่งเหี่ยนะ
เอา ลำไยหล่น
อย่าให้มันเหี่ยสิ
มันหล่นมากแล้ว
อืม
โอ้โห บอสยั่วลำไยอยู่
ว่ามันเห็ดตาโล่ใช่ไหม
เออ
มันมันคล้ายคลึงกันไหม
ใช่
กับอะไร
กับหิตาโล
ก็บอก ก็บอกใครดลบันดาลใจให้เว้าแบบนี้ให้พูดแบบนี้น้อง
ก็ผมว่าจะไม่พูดวอแล้วโว้พูดไทยแล้วนะ
เอา signature เราอยู่ตรงเทนี่แหละบอส
signature อยู่ตรงเทกนะ
อาเทกเลยบอส
บอสอย่าหะสากแบบนั้น
อย่าฮะอย่าฮะหลายเสี้ยนเสี้ยน
มันซิก
เสี้ยน
ไม่ใช่เสี้ยนธรรมดาแล้วมันเป็นเห็ดด้วย
ตำส้มลำไยแบบเค็งๆนะเนี่ยนะ ตำส้มลำไย
ตำส้มลำไย
ใหญ่
แบบ
แบบเค็
เสียเข่ง
เค็งเค็ง
งเค็ง
เอาสำเนียงทำไมออกไปแบบนั้นน้อง
วันนี้เราจะพูดภาษากลาง
ภาคกลาง
ใช่
ภาคกลาง
เออวันนี้เราได้อะไร
ตำส้มลำไย
ซุ่มมา
เราจะเอามาตำตำเหมือนอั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 น
ซุ่มมาใหญ่
ตำเหมือนมะละกอ
เออบักฮุง
อืม
หนึ่ง
<coughs> โอ้ อยากแปดแน่เด้เอาลองลองเอาแน่ ลองดูสิบอส เป็นยังไง
โอ้ย อืม
แต่ว่าเหมือนเห็ดตาโลนะใช่ไหม
อืม
อืม
เป็นไง
เดี๋ยวลองคิดก่อนนะ โอเค อืม มันเหมียนอะไร
ไม่มีอะไรเหมือนมันเลย
ไม่มีอะไรอยากเหมียนเลย
<laughs> บอกแล้วมันเก่งเกิน
จะคำก่อน โอ้ย มันเบาไทยมันเบาอย่างนะให้เบา เพื่อเกาดิซะ
กลาง
อืม
มันเป็นหวานๆเผ็ดๆคอวะเจ้าว่า
อืม
มันบ่ได้เลยอะ
มันก็ งามว่าได้บ่นี่มันก็ได้ยากนะ มันก็ออกมันหวานแต่ว่ามันบ่เข้ากันเลยเด้
แม่มันบ่ถือกับปลาแดกบานบ่ถือกับปลาแดกอยู่แล้ว
อืม มันบ่เข้าน้ำเข้าเนื้อเลยนะ อีกเบิ่งก่อนเนาะ หวานน้ำอยู่ ถ้าอยาก อยากคืนไปแล้วสิเพียรต่ำ
ตัวว่าตอนนี้หวานกับเผ็ดมันกำลังสู้กัน
อืม ที่บ้านยังไงล่ะพี่น้อง มันเป็น เผ็ดเผ็ดเค็มเค็มเนาะหวานหวานเนาะ
อืม
คือรสชาตินี่มันมันบ่กลมกล่อมเลยมันมันบ่เข้ากันเลยครับ
เผ็ดคอ
ลองตัวพริกแห้ง อีกเบิ่งกันนะ
เอ้า
อืม กะ ก็แซ่บอยู่ดิ มันนั่นก็ซ้ำกินลำไยนั่นแหละเนาะ
อืม
ถ้ามีความเผ็ด ถ้าเอาอีหลีนี่ เต็มสิบให้เท่าไหร่สิ
ให้สาม
บอสเต็มสิบให้เท่าไหร่
ยี่สิบเลย
แซ่บ
แบบ
สำหรับผมนี่ <coughs> เต็มสิบผมให้ประมาณสองครับ เพราะว่ามัน มันบ่เข้ากันเลย
กินเยอะๆกว่า
เอามาปอกกินดีกว่า
อืม
มันบ่ได้เลยครับ เพราะว่ามันมันมัน มันแยกรสชาติกันเลยนะ มันกินกับข้าวบ่ได้วะต่อไป
กินได้กับข้าวข้าวต้ม
อืม
ต้มข้าวหวานจะเห็นปะ
อืม ฮะ
ก็บอกอยู่
ถ้ามื้ออื่นพี่น้องอยากให้เฮ็ดอีหยังหรืออยากให้ลองเฮ็ดเมนูอีหยังอีกเนาะ
นั่น
เดี๋ยวพวกผมจะเป็นคนพิสูจน์ให้ครับ สำหรับมื้อนี้หาหม่องสุดยอดอีกเบิ่งก่อนนะ
โอ้ยหาได้บ่เนาะมื้อนี้
พ่อบ่เนาะติ
อืม สุดยอดแบบจะบอกไปกันได้เดียว
แต่ว่าแหนมเบิ่งนี่ว่ามันเห็ดละรั่วพุ่นเหรอ
อืม
อืม เนาะ
จอตัวไปคนเดียว
อ่ะ ตอนนี้แบบเค่งๆสตูดิโอกำลังเดินทาง มาเกินฝันแล้วเนาะซิกเนาะ
แม่
กำลังจะถึงหนึ่งแสนซับสำหรับพี่น้องเบิ่งแล้วยังได้ฝากกดถือใจน้ำเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปครับถ้าเฮ็ดอีหยังผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้หลายๆสำหรับมื้อนี้ขอตัวก่อนครับมื้ออื่นอยากเฮ็ดอีหยังแบบเค่งๆแบบนี้อีกลองมามาเบิ่งเต็มสิบให้เท่าใดให้ตอบอีกใช่ไหม
แม่ ให้เบิด
หึ
ให้เบิด
เต็มสิบให้เบิดอยู่
อืม
ให้เบิดไปทางใด
เบิดทั้งศูนย์ต้องให้ขั้นไปเบิด
ทางศูนย์
อืมต้มเขาต้มข้าวหวานกิน
เต็มสิบให้เท่าใด
เอายี่สิบ
ยี่สิบคือเก่าบอสก็ยังยืนยันว่าสิแซ่บเดี๋ยวสิให้บอสกินให้เบิดเลยสำหรับมื้อนี้ขอตัวก่อนครับ